เป็นมิตรกันดีๆอยู่แล้วแล้วท่านมากวนตีนส่งทหารมาแย่มาขุดสนามเพาะมาอย่างนี้ทำไม ถ้ากลับคุยกันดีๆมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นท่านหาเรื่องเองนะ ท่านหาเรื่องเองนะครับ ท่านคิดว่าท่านจะคุยกับรัฐบาลไทยรู้เรื่อง เอาเรื่องไปขึ้นศาลโลกเลยท่านคิดว่าประชาชนคนไทยจะยอมเหรอ ในเมื่อไทยเนี่ยไม่ได้เป็นภาคีเครือข่ายศาลโลกมันจะไปขึ้นศาลโลกได้ยังไงอ่ะ นะครับ ไปขึ้นศาลโลกไม่ได้ และที่ท่านบอกอีกเรื่องหนึ่งนะ แรงงานเขมรเป็นล้านคนในประเทศไทยท่านบอกจะรับกลับไปอยู่ประเทศท่านเนี่ย เอาไปเลยครับ เอาไปเลยครับ พี่น้องชาวเขมรที่มาทำงานแรงงาน คนไทยมีใจเมตตาปราณี โอบเอื้ออารีนะ พวกเราไม่ได้เกลียด พี่น้องประชาชนคนเขมรเลยนะ แต่ฮุนเซนแม่งจะเรียกพวกคุณกลับไง พวกคุณเป็นล้านคนจะต้องกลับอ่ะ และคุณก็รู้อยู่ว่าอยู่เขมรจะไปทำมาหาแดกอะไรได้ พวกเราถึงต้องกระเสือกกระสนมาทำงานประเทศไทย กว่าจะเข้านี่แทบตาย กว่าจะหางานได้ก็แทบตาย แต่ผมเชื่อว่า ระดับฮุนเซนพูดเนี่ยเขาต้องทำให้ได้ไม่นั้นแม่งเสียฟอร์ม คนแก่นะอีโก้สูง นะครับ เรื่องเสียฟอร์มนี่ยอมไม่ได้ ท่านทำหกข้อเลยนะที่ท่านเรียกร้องนะปฏิบัติเลยครับท่านปฏิบัติเลย และโล่งใจคนไทย โล่งใจคนไทย ฮุนเซนไม่เดือดร้อนเพราะบ้านใหญ่แม่งยิ่งกว่ามหาราชวัง กินดีอยู่ดีกินมื้อเท่าไหร่ กินมื้อหมดเป็นแสนหรือเปล่าก็ไม่รู้ แสนบาทมันไม่ใช่แสนกีบ แต่คนของท่านประชาชนของท่านเนี่ยมันจะอดตายอยู่แล้ว ตัดไฟเนี่ย ประชาชนชาวกัมพูชาไม่ค่อยเดือดร้อนนะเพราะเขาไม่มีไฟใช้อยู่แล้วปกติก็ไม่มีไฟใช้อยู่แล้ว คนเดือดร้อนก็ไอ้พวกนักธุรกิจ ชายแดนพวกบ่อนคาสิโน ตอนนี้เราไม่ได้ปิดตายนะด่าน ด่านไทยนี่ไม่ได้ปิดตายนะเปิดให้เข้าเป็นเวลาออกเป็นเวลาแต่สิ่งที่เขาทำไม่ได้คือบ่อนคาสิโนแม่นเจ๊งครับ อันนี้เป็นรายได้ที่เข้าฮุนเซนโดยตรง แต่ละวันแต่ละวันอย่างเงี้ยรายได้ เข้าคุณโดยตรง ฮุนเซนโกรธตรงนี้ครับ โกรธ นะครับโกรธ คุณประกาศมาแล้วเนี่ย ต้องรักษาคำพูดนะหกข้อทำให้ได้ครับ ทหารเราก็ไม่เป็นไรพี่น้องทหารขอบคุณท่านผู้จัดการทหารบก แม่ทัพภาคสองน้องๆที่อยู่แนวชายแดนเราตรึงกำลังเราอยู่ตรงนี้ครับ นะครับมันไม่กล้าลั่น ไม่กล้าลั่นกระสุนมาใส่เรา ผมวิเคราะห์อย่างนั้นนะครับ แต่เราก็เตรียมพร้อม ถ้าลั่นมาสวนให้จุก กองทัพอากาศเตรียมให้พร้อม ตอนนี้เราไม่ได้รบกับทหาร เขมรไม่ได้รบกับประชาชนเขมรนะ รบกับฮุนเซนกับลูกชายฮุนเซนสองคน โน่นตัวสั่งการอยู่ตรงโน้น นะครับ ไม่ได้รบกับเตียบัน นะครับ ท่านเตียบันดีกว่าคนไทยดีกว่าประเทศไทย ผมจะเรียนท่านนะเดี๋ยวจะเหมือนประธานาธิบดีแถวฟิลิปปินส์นะ จะร่ำรวยเป็น หมื่นล้านแสนล้านมันจะไม่มีประเทศอยู่นะ แล้วจะไปโดนยึดทรัพย์นะ เออดีๆกันอยู่แล้ว รัฐบาลก็พยายามนะรัฐบาลพยายามพูดคุย คุยกับคนแก่เนี่ยคุยยาก นะครับ อีโก้สูงทิฏฐิมานะสูง นะครับ ทิฏฐิมานะสูง ปิดปุ๊บก็ห้ามส่งน้ำมัน นะครับปิดให้คนข้ามไปเล่นบ่อนการพนัน บ่อนการพนันนี่สำคัญมาก คนไปเล่นคนไทยทั้งนั้นถือว่าเป็นรายได้หลักของ เขาเลยนะครับเป็นรายได้หลักของเขาเลยนะครับ เขาจะเดือดร้อนมากครับเพราะขาดรายได้ขาดรายได้ยิ่งนานวันไปก็นะครับ ไม่ให้คนข้ามไปเล่น แต่ ปิดยังไม่ได้ปิดสนิทครับ ประชาชนชาวบ้าน ร้านค้าที่เขาจะต้องข้ามไปข้ามมาอะไรนี่เราก็อาจจะผ่อนผันให้ได้ ใช้ดุลพินิจผ่อนผันให้ได้ นะครับ แต่ว่าผมว่าไม่น่าครบแล้วครับถ้าเกเรอย่างเงี้ยนะครับปิดไปเถอะครับ ปิดไปเลยนะครับปิดไปเลย เขาจะแก้ลำก็คือ บอกจะยึดทรัพย์ ยึดกิจการ คนไทย ที่ไป ทำธุรกิจในกัมพูชา ยึดก็ยึดไปครับ ไม่ใช่ของชาวบ้านตาดำๆอย่างพวกเราครับ เป็นของนายทุนที่ไปลงทุนไม่กี่คน บ่อนคนไทยไปลงทุนก็ กำไรแล้วนะครับ กำไรแล้ว นะครับ เยอะแยะหมด บ่อนเต็มแนวชายแดนไปหมดนะครับ เราไม่ได้ว่าปิด มันต้องคุยกันให้รู้เรื่องก่อนมันต้องคุยกันให้รู้เรื่องนะครับ ตรงนี้รัฐบาลยังไม่กล้า นะครับ ยังไม่กล้า ที่จะปิดด่านนะครับ ปิดแล้วก็คุยกันครับ การเจรจาดีกว่าการรบ แต่ในเมื่อคุณ มาตั้งธงว่า ไม่คุยกับเราอย่างนี้มันก็แย่นะครับ มันก็แย่มันก็แย่ ครับต้องตัดน้ำตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ตเหมือนทำ ทำที่ แม่สอด นะครับและได้ผลเงียบสงบ ครับเงียบสงบ ตอนที่เราไปทำนี่ก็โดน จีนบีบมานะเราโดนจีนบีบมานะ รัฐมนตรีจีนบินมาประเทศไทยนะครับมาบัญชาการนะครับ ไอ้ท่านบอกว่าตัดอินเทอร์เน็ตมันจะได้เล่นเน็ตด่าเราไม่ได้ไม่ใช่ครับ ไอ้พวกเว็บพนัน ที่โกงคนไทยหลอกคนไทยนะครับพวกเว็บพนันต่างๆพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่อยู่ในเขมรทั้งนั้น นะครับอยู่ในเขมรทั้งนั้น ต้องตัดด้วยครับ ตัดอินเทอร์เน็ตด้วย ตัดน้ำตัดไฟไปนะครับ และแรงงานไทยเนี่ย ยังไม่ต้องจับส่งกลับหรอกครับ ถ้าเวลาจะรบต้องทำศัตรูให้โดดเดี่ยว ต้องทำศัตรูให้โดดเดี่ยว นะครับผู้นำเขาเป็นคนสั่ง เขาไม่ได้ชอบผู้นำเขาแล้วครับเขากลัวเขาเดือดร้อน เราดีกับประชาชนคนเขมรครับท่านอย่าเพิ่งไปเกลียดนะครับ เออคุณทำงานในประเทศไทยส่งเงินไปอะไรไป ไม่ว่านะครับแต่เจ้านายคุณเนี่ยมันไม่ดีมารังแกเราลบก็ลบกันไปนะครับ แต่ถ้า ใครที่มีพฤติการเป็นไส้ศึก หรือหัวรุนแรง ดูถูกคนไทย นะครับ ยุให้เกิดการแตกแยกก็จิกเป็นลายตัวไปจิกเป็นลายตัวไป เท่ากับว่าเรามีคนเขมร อยู่ในความดูแลของประเทศไทยเนี่ย ถึง สองพัน กว่าคนไอ้สองแสนกว่าคน ต่ำๆนะครับ สองแสนกว่าคน สองแสนกว่าคน นะครับ สองแสนกว่าคนเนี่ย พวกเนี้ย ผมมองว่าเขาเกลียดนะครับเขาเกลียดผู้นำเขานะครับ ทำให้เขาเดือดร้อน สองพวกเนี้ยอยู่ในประเทศไทยถ้าเขาไม่กลับเนี่ย เขาเหมือน จะพูดยังไงให้มันเพราะหน่อย เขาเหมือนตัวประกันที่อยู่ในประเทศไทยเลยนะ เขาเหมือนตัวประกันที่อยู่ในประเทศไทยแต่ว่า เราไม่ทำอย่างนั้นละครับเราเป็น คนที่มี คุณธรรม แต่ถามว่าตัวประกันระดับสองแสนคนเนี่ย ผู้นำเขมรเขาไม่ฟังแล้วครับ คือขนาดเขมรแดงคนเขมรด้วยกันยังตุยไปทั้งสองล้านกว่าคน นะครับ ใช่ผมโดยส่วนตัวผมสงสารแรงงานไทยนะเขาก็เสือกกระสนมาทำงานเพื่อจะส่งเงินไปที่บ้านเขา นะครับ เพื่อจะส่งเงินไปที่บ้านเขา ถ้าคิดจะรบต้องทำศัตรูให้โดดเดี่ยว